เอิงเอิงเอยถึงช่วงหยุดรุดสงกรานต์เราก็สรานเริงใจ ปีก่อนหยุดหลายวันปีนี้ฉันนั้นไม่ไปไหน อยู่บ้านก็ช่วยชาติเพราะโรคระบาดโควิดร้าย ห่างกันอีกสักนิด
เอ้ยห่างกันอีกสักนิด
ห่างกันอีกสักนิด ช่วงนี้อย่าเพิ่ง ชิดใกล้
ห่างกันแล้วก็ไปก่อนนะเพราะวานอนนะเพราะยอดดวงใจสถานการณ์นี้ก็ใครใครเขาก็ต้องไกลคงไม่ชิดใกล้ ถ้าหัวใจเราต้องกันก็อยากให้ทำมันเว้นระยะห่างที่ต้องอยู่ไกลกันและทำทุกคืนวันให้มันเป็นสุขเป็นเรื่องสนุกและลุกขึ้นสู้มันไวรัสตัวร้ายก็จะได้ตายเราเคียงข้างกายกันสุพรรณมัจฉากับหนุมานก็จะได้เชยจันทร์มีสุขทุกวัน จงรอวันนั้น ให้คืนมา
เอิงเอิงเอย จะจัดงานสืบสานประเพณีก็ขอให้มีแค่คนใน กิจกรรมก็มากเหลืออยู่บ้านไม่เบื่อหรอกคนไทย เช็ดถูปัดกวาดเรือนชานทั่วทั้งบ้าน ให้ดูใหม่ ส่งน้ำพระในบ้าน
เอ้ยส่งน้ำพระในบ้าน
ส่งน้ำพระในบ้าน ในวันสงกรานต์แบบไทยไทยเอ้ย
ในช่วงวิกฤตสถานการณ์ระบาดทั่วประเทศชาติโลกมันวิปลาสจะประมาทไม่ได้สถานการณ์นี้ก็ใครใครเขาก็ใส่ใจกินอาหารที่ปลอดภัย สวมหน้ากากเข้าหากัน และทุกๆวัน ล้างมือล้างไม้ให้มันสะอาดด้วยความฉลาดไม่ตกเป็นเหยื่อมันโควิด -19 ติดง่ายก็จริงแต่เราไม่แพร่พันธุ์หยุดเชื้ออยู่บ้านในยามวิกาลพวกเราต้องช่วยกันคงอีกไม่นานไม่ใช่แค่ฝันที่เราจะยิ้มให้กันจงรอวันนั้นให้คืนมา
เอิงเอิงเอย ลูกหลานญาติพี่น้องปีนี้เราต้องห่างกันไกลๆโควิด -19 ทำพิษแต่เราไม่ติด เราปลอดภัยออนไลน์อวยพรที่บ้านให้ลูกให้หลานสบายใจ ปฏิบัติตามข้อประกาศ
เอ้ยปฏิบัติตามข้อประกาศเพื่อประเทศชาติ
ปฏิบัติตามข้อประกาศเพื่อประเทศชาติ
อยู่รอดปลอดภัย
อยู่รอดปลอดภัยเอชา
เอชา
เอชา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 
เอชา ชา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 
หน่อยแม่
น้อยแม่เอ
เอ้ย
๋ย